ในส่วนของ Preview Transition ให้เราคลิกลูกศร North to South เพื่อกำหนดทิศทางในการเลื่อนภาพจากบนลงล่าง สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะลองใส่ Transition เพื่อใช้ในการเปลี่ยนภาพกันนะครับ โดยจะเลือกใช้ Transition ในกลุ่มของ Slide และ Wipe ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนภาพแบบเลื่อนหรือปาดภาพครับ เริ่มจากให้เราไปที่ Panel Effect คลิกเลือก Video Transition Slide และ Push จากนั้นให้เราเลื่อน Playhead ที่ Panel Timeline ไปที่จุดตัดที่ สาม หรือจะกดปุ่มลูกศรชี้ลงที่คีย์บอร์ด ให้ Playhead ขยับไปที่จุดตัดที่ สาม ก็ได้เหมือนกัน แล้ว drag mouse push ไปไว้ที่จุดตัดที่ สาม ต่อไปเราจะปรับแต่ง Transition ด้วยการกำหนดค่าต่างๆ ที่ Panel Effect Control ให้เราคลิกเลือกที่ Transition ก่อน แล้วไปที่ Panel Effect Control กำหนดค่า Duration เป็น สิบ เฟรม แล้วคลิกเลือก Alignment เป็น Center at Cut จากนั้นกดปุ่มลูกศรชี้ลงให้ Playhead ขยับไปที่จุดตัดที่ สี่ ที่ Panel Effect คลิกเลือก Split แล้ว Drag Mouse Split ไปใส่ที่จุดตัดที่ สี่ คลิกเลือกที่ Transition แล้วไปที่ Panel Effect Control กำหนดค่า Duration เป็น สิบ เฟรม และเลือก Alignment เป็น Center at Cut กดปุ่มลูกศรชี้ลงให้ Playhead ขยับไปที่จุดตัดที่ ห้า ที่ Panel Effect คลิกเลือก Wipe แล้ว Drag Mouse Wipe ไปใส่ที่จุดตัดที่ ห้า คลิกเลือกที่ Transition แล้วไปที่ Panel Effect Control กำหนดค่า Duration เป็น สิบ เฟรม และเลือก Alignment เป็น Center at Cut ส่วนที่ Preview Transition ให้เราคลิกลูกศร West to East เพื่อกำหนดทิศทางในการปาดภาพจากซ้ายไปขวา จากนั้นกดปุ่มลูกศรชี้ลงให้ Playhead ขยับไปที่จุดตัดที่ หก ที่ Panel Effect คลิกเลือก Push แล้ว Drag Mouse Push ไปใส่ที่จุดตัดที่ หก คลิกเลือกที่ Transition แล้วไปที่ Panel Effect Control กำหนดค่า Duration เป็น สิบ เฟรม และคลิกเลือก Alignment เป็น Center at Cut ส่วนที่ Preview Transition ให้เราคลิกลูกศร East to West เพื่อกำหนดทิศทางในการเลื่อนภาพจากขวาไปซ้าย แล้วกลับมาคลิกที่ Transition และกดปุ่ม Ctrl C เราจะคัดลอก Transition นี้กันนะครับ จากนั้นกดปุ่มลูกศรชี้ลง ให้ Playhead ขยับไปที่จุดตัดที่ เจ็ด แล้วกดปุ่ม Ctrl V วาง Transition ที่จุดตัดนี้ และคลิกเลือกที่ Transition แล้วไปที่ Panel Effect Control ในส่วนของ Preview Transition ให้เราคลิกลูกศร North to South เพื่อกำหนดทิศทางในการเลื่อนภาพจากบนลงล่าง ต่อไปให้เรากดปุ่มลูกศรชี้ลง ให้ Playhead ขยับไปที่จุดตัดที่ แปด ที่ Panel Effect คลิกเลือก Pinwheel แล้ว Drag Mouse Pinwheel ไปใส่ที่จุดตัดที่ แปด คลิกเลือกที่ Transition แล้วไปที่ Effect Control กำหนดค่า Duration เป็น สิบ เฟรม และเลือก Alignment เป็น Center at Cut แล้วกดปุ่มลูกศรชี้ลง ให้ Playhead ขยับไปที่จุดตัดที่ เก้า ที่ Panel Effect คลิกเลือก Radial Wipe แล้ว Drag Mouse Radial Wipe ไปใส่ที่จุดตัดที่ เก้า คลิกเลือกที่ Transition แล้วไปที่ Panel Effect Control กำหนดค่า Duration เป็น สิบ เฟรม และเลือก Alignment เป็น Center at Cut แล้วกลับมาคลิกที่ Transition และกดปุ่ม Ctrl C กดปุ่มลูกศรชี้ลง ให้ Playhead ขยับไปที่จุดตัดที่ สิบ แล้วกดปุ่ม Ctrl V เพื่อคัดลอก Transition มาใช้ที่จุดตัดนี้ครับ กดปุ่มลูกศรชี้ลง ให้ Playhead ขยับไปที่จุดตัดที่ สิบเอ็ด ที่ Panel Effect คลิกเลือก Gradient Wipe แล้ว Drag Mouse Gradient Wipe ไปใส่ที่จุดตัดที่ สิบเอ็ด ให้เรากำหนดค่า Softness เป็น สิบ แล้วคลิกปุ่มโอเค คลิกเลือกที่ Transition แล้วไปที่ Panel Effect Control กำหนดค่า Duration เป็น สิบ เฟรม และเลือก Alignment เป็น Center at Cut เมื่อเราใส่ Transition จนครบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดปุ่ม Enter เพื่อประมวลผลและแสดงผลของ Transition ที่ Panel โปรแกรมก็จะแสดงผลของการใส่ Transition คลิปวิดีโอจะเปลี่ยนภาพไปตาม Transition ที่เราได้ใส่เอาไว้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ